นี่ทายเอาเลยนี่ย้อนสอน
เออ ปล่อยเห็นว่าอะไร150 เมตรถูกต้อง อืม เอาเดี๋ยวเรา ไป พร้อมแล้วป่ะเนี่ย
มันเกิด
อืมไป
จึกจึกจึกงักใช่ไหม
เออไป
จึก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 สภ.
สภ.
เชียงยืน
เชียงยืน
ร้อยตำรวจเอกประเสริฐพลรักษา
อืม ไปเพิ่นก็บ่เอิ้นเฮาได้แล้วเนาะ เออ ไปไป เอิ้นบ่ ก็บ่เอิ้นเฮาได้ล่ะ อ๋อเนี่ยปรับ มีปรับด้วย เออ
เพื่อนเสียก็ได้เนี่ย
ไปเบิ่งก็ได้ไปเบิ่งซื่อ
ไปลงไป ขอให้โชคดี
อ่ะ
นะ
เดี๋ยวถือให้ก่อน
สวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับทุกคน
ไอ้ที่จอดอยู่แถวนี้แหละ
เออ ตอนนี้อยู่ที่สภ.เชียงยืนนะ พอดีก็เห็น เราแค่มาดูนะแค่มาดู จะไม่ได้เข้าไปถามอะไรทั้งนั้นนะ แค่มาดูว่า ทำถูกต้องไหม เสียปรับอ๋อมีการเปรียบเทียบปรับตรงนี้เลยนะ เขามีการเปรียบเทียบปรับตรงนี้เลย เขาเป็นที่ ดูจากเบื้องต้นก็น่าจะทำถูกต้องนะฮะก็น่าชื่นชมนะเพราะว่าเห็นมีป้าย150 เมตรอะไร นะแต่ตอนนี้ยังอยากจะเห็นว่ามีรายชื่อผู้ควบคุมด่านหรือไม่นะก็จะมา เดินดูอย่างเดียวนะครับ นะมาแค่มาดูเฉยนะครับว่า ป้ายชื่อผู้ควบคุมอยู่ตรงไหนนะฮะ นี่ครับเป็นสภ.เชียงยืนครับผมเชียงยืน นะมาดูกัน ก็จะมีลักษณะก็จะวางกลวยไว้แบบนี้นะ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายหยุดตรวจนะ มีร้อยตำรวจเอกประเสริฐพลรักษานะครับ พร้อมเบอร์โทรนะฮะ พันตำรวจโท นารุณ ราชครามนะฮะรอง นะฮะรองอะไรผู้กำกับนะฮะฝ่ายปราบปรามนะครับผมพร้อมเบอร์โทรเป็นผู้ควบคุมนะครับ มีกล้อง CCTV โอ้นี่ถูกต้องนะฮะ ค่อนข้างโอเคนะ ครับ อันนี้ผมลงมาดูเฉยๆนะมาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ มีรายชื่ออะไรโอเคนะแล้วก็ เดี๋ยวนะขอดูชื่ออีกรอบ ผู้ควบคุมเป็นใครนะ พันตำรวจโทณรุณนะฮะราชครามนะครับ แต่มันเขียนว่าฝ่ายปราบปรามฝ่ายปป ผมก็เลยเข้าใจเอ๊ะมันเป็นจราจรไม่ใช่เหรอมัน ก็ สงสัยนิดหน่อยครับสงสัยนิดหน่อยมาดูกันนะฮะ ก็จะส่วนใหญ่ก็น่าจะนะก็จะดู เป็นการทำงานของทางเจ้าหน้าที่เขานะฮะเราก็มา เยี่ยมชมกันนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้รบกวนนะผมก็อยู่ริมถนนนะริมถนน ไม่ได้รบกวนแต่อย่างใดนะ ครับ มาดูกัน นะครับ มีตำรวจปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ประมาณสัก 6-7 นายเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ นะ ก็จะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นตู้ หน้าก็ จ่ายค่าปรับเลยนะ
หาไผครับ หาไผ เราก็ได้มาติดต่ออย่างมันบอก
มาเบิ้งซื้อครับ
โอเคอ่ะเขาเบิ่ง
มาเบิ้งเมื่อ
ว่ามาติดต่ออย่าง
ครับบ่ได้ติดต่อเองครับผมอันนี้ปรับมองนี่กันเลยบอกครับ
ก็มันเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐเด้อ
เจอ๋อเหรอครับ
ปรับได้
ก็เต็มที่เลย
ไม่เป็นไรหรอก
ครับแล้วทีนี้ในการเขียนใบสั่งมีการเขียน เขาเรียกว่าใบเปรียบเทียบปรับเป็นพินัยให้ทาง
ก็นั่นไงในระบบไงเข้าระบบนะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับเข้ามาสอบถามกันนะฮะสอบถามกัน
ไม่รายละเอียด ไอ้เรื่อยๆไปก็เชิญที่โรงพักเด้อ
จ้าจ้าโอเคครับ
แต่ตอนนี้ก็คือเบื้องหน้างาน
ครับผมครับผมโอเคครับครับครับขอบคุณนะครับพี่ครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็อัธยาศัยดีนะครับก็บอกคุย ก็น่ารักดีครับผมที่นี่สภ.เชียงยืนนะที่นี่สภ.
สภอย่าง
เชียงยืน
นะ
สภอย่าง
สภ.เชียงยืนครับ
เชียงยืนเชียงยืนอืม
เป็นจับความเร็วเหรอครับ
มันก็มีความเร็วด้วย
มีความเร็วด้วยใช่ไหมอ๋อ
เขาจะเข้าชุมชนเขาบังคับ
ครับครับครับอืมอืมอืม เออก็
เพราะว่าใส่ความเร็วเนาะออกมาเป็นทางตรงได้ยังไง
ทางตรงแล้วก็มาทางโค้งเลยโค้งมา
เออ อืม
แล้วก็มีทางตรง
อ
อุบัติเหตุบ่อยครับ
ืม
มีอุบัติเหตุเนาะ
อ่า
มีสถิติว่าตรงนี้
มี
นี่อยู่
ไอ้ตรงหน้าโรงเรียนน่ะ
มันสิเป็นโค้งยังไงเนาะ
เออ
เลยโค้งมาตรงยูเทิร์นนั้นก็มีบ่อยแล้วก็
อืม
เลยยูเทิร์นไอ้เลยโค้งไปนู่นก็มี
มันสิมีอุบัติเหตุ
เออเออเออครับครับ
บ่อย นะ ก็เลยต้องจำกัดหน่อย
ครับครับดีครับพี่ดีครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้พี่เดี๋ยว นะ
ไม่เป็นไรหรอก
ครับผม
มีอะไรก็
<laughs> ครับพี่ครับพี่ครับผมนะครับก็
ถามก็ได้
เป็นหยังบางหนังเขาคือบ่ได้ไปตั้ง
อยู่ที่กำลังพลแล้วก็ดูว่าสภาพ
อยู่ที่กำลังพลเนาะ
พื้นที่
พื้นที่ด้วย
เราจะเอาสองข้างเลยก็ไม่ได้
เออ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 
พี
อ๋อ่
ทำไมเราไม่ใช้อาสาด้วยอ่ะ
อ๋ออันนั้นคือ
อาสาตำรวจเจ้าหน้าที่จราจรนะครับ
อ๋อตรงนั้นมันต้องเขาต้องอบรมมา
ต้องอบรมมาเออ
เราจะใช้เขาเลยที่เขาไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้
ครับครับครับอ๋อครับครับพี่อ่า
สุดยอด เพราะว่าเห็นที่อื่นเห็นแถวกรุงเทพที่ยังสิเขาสิมีอาสา
เขาก็มีการแต่งตั้งกันแล้วก็ไปฝึกอบรม
เออ เออเออ อ๋อ
ของเรามันจำนวนมันน้อย
ครับครับครับ
แล้วอีกอย่างก็เป็นชาวบ้านเขาต้องไปทำมาหากิน
ครับ ครับครับครับโอเคดีครับพี่ดี
นะ ถ้าเราจะเอาเขาคือเขาอาสาสมัครใจ 100%
เออ
อันนี้ผมเพิ่งได้ยินที่เจ้าหน้าที่เพิ่นว่าเป็นชาวบ้าน
เออ เออเป็นชาวบ้านเออเป็นเออเออครับ
เห็นใจชาวบ้านนำอย่างนี้ เพิ่นบอกว่างั้นนะ
ครับครับเออเอออันนี้ นะฮะ
เป็นด่านสภ.
ใจกันหมด
เออครับแล้วก็มีกล้อง
เชียงยืน
body cam ติดทุกนายนะ
น่าพี่
ผมเห็นมีติดนะฮะทุกอย่างโอเคหมดนะฮะต้องชื่นชมเลยครับนี่ต้องชื่นชม
ก็ก่อน ออกไปแถวทำงานทุกวันเราต้องตรวจอยู่แล้ว
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เราไม่ตรวจแล้วเดี๋ยว
<laughs> นะฮะ
คนโน้นคนนี้มาถามไปไหนไปไหน
ครับครับเออเออเออ
ก็ มันตอบยาก
<laughs> ครับ
ละเอียดต้องตรวจทุกวัน
ครับผมครับผมโอเคครับ ทุกคนโอเคนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกัน
แดดก็ร้อนนะพี่
แดดก็ร้อน
ถ้าแดดร้อนแต่ก็ยังดีว่า
พี่ อยู่กี่ชั่วโมง2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
แต่ว่าแดดร้อนนะ
ยัง1
แดดร้อนนะ
เดือนเนี่ยจะตั้งกันประมาณสักกี่ครั้งครับพี่ครับ
อ๋อมันเป็น
เป็นแผน
การเป็นแผนของ
เป็นแผนของทาง
สบเขากำหนดมา
อ๋อแล้วแต่เขาจะกำหนดมาใช่ไหมครับอ๋อครับผมโอเคครับครับ
ครับ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาเป็นคนสั่งทำมาเราก็ต้องทำ
ครับพี่ ครับครับ ครับผมขอบคุณมากครับ อ่า
ไม่มีอะไรหรอก
ครับผมขอบคุณนะครับพี่ครับขอบคุณครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ ก็ ต้องชื่นชมท่านนะฮะไปเราเดินทางต่อ <laughs> ก็ชื่นชมที่นี่ทำถูกต้องนะฮะโอ้โหดีมากเลยนะฮะมีทั้งกล้อง body camera กล้อง CCTV นะฮะ แล้วก็ ทุกอย่างที่ผมเห็นผมคิดว่าน่าจะโอเคนะครับก็ปล่อยท่านทำงานไปเนาะเราไม่รบกวนเขาดีกว่านะครับเราก็เดินทางทำงานของเราต่อแค่มาพูดคุยนิดหน่อยชื่นชมนิดหน่อยนะเมื่อกี้วิ่งผ่านมาท่านก็ไม่ได้เรียกเรานะ เราแค่อยากจะเห็นการทำงานเฉยๆเราก็มาลงท่านก็ต้อนรับโอเคครับดีครับขอบคุณมากๆเลยนะ ก็
มีธุระด่วนความหมายนะ
แล้วเราก็มีธุระด่วนด้วยนะครับโอเคครับทุกคนขอ
ต้องไปส่ง
เอาเท่านี้แล้วกันนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ